วันนี้วันที่15กรกฎาคม2568เป็นครั้งที่76ที่ข้าพเจ้านางสาวสมนุนาทยแย้มประยงเลขที่185ขอถวายเสียงสวดสารยายพระสูตรพระปะริศและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังคบูชาและอาจารยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมัน่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจอ่อในอัคระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทินบทที่หนึ่งบทกระพรัต,ตรนตรัยอรหังสมาสมุทโภพกวาพุทธังภควันตังอภิวาเตมิสวาขาโตภควาตาธโมธม,มังนมมสซามิ สุปฏิปันโนภะควะโตสาวกสังโฆสังขังนมามิบทที่สองบทบูชา,าพ,าร,พาาระภัยีีพนาอรหังสมมาสมุทโธสุจิรัง สุจิรังปริมิพุโตคุเนหิธารามโนธานิปารามิหิจัติสติยาวะชิวังอาหารคุทางธรรมังสังขังสารนังคาโตปูเชมิลาตนาตะยังดำมังจะรามิโสธินาบทิสาบทสวชุมนุมเทวดาสมันตาจักกะวาเลสุอันตระขันฉตุเทวตาสัทธมังมุนิราชสะสุนันตุสัขะโมคะทางสักเคกามีจากรูเปิรีสิขารตาเตจันตาลิเขวิมาณีทีเปลักเถจะกาเมตตารู้ว่านาคาหนี เคหวะวัทุงหิเคเตพุ่มมาจะย,ยันตุเทวาชาลาทลาวิสเมิตยาขะคันทับพนาคาติทันตาสันติเกยงยังมุนิวะลา,าวจนังสาโทเมสุนันตุธรรมสวนากาโลอายัมพัทันตาธรรมสวนากาโลอายัมพัทันตาธรรมสวนากาโลอายามัมปาทันตาบทที่สี่บทสวดบุพพะภาคะดามการ นโมตัสสะภควาตตวะหัโตสัมมาสัมพุทธะนโตัสสะภควาตัวะหตสมาสัมพุทธะนโมตัสสะภควาตตวะหะโตสัมมาสัมพุทธะบทที่ห้าบทสวดไตรสนาคมนาทะ พุทธังสานังขจามีธรรมังสานังขจามีสังฆังสานังขจามีทุตียัมปิพุทธังสานังขจามีทุตียัมปิธรรมังสานังขจามีทุตียัมปีสังฆังสานังขจามีตตียัมปีพุทธังสานังขจามีตตียัมปิธรรมังสานังขจามีตตียัมปิสังฆังสานังขจามีบทที่หกบทสวดสัจจกิริยาคาถานัติเมสานังอัญญคุโตเมสานังวรังเอเตนะสัจวเจนะโสติเมโหตุสัพพธานัติเมสานังอัญญธรรมโมเมสานังวรังเอเตนะสัจวเจนะโสติเมโหตุสัพพ นติเมสานังอัญงสงักโงเมสานังวรังเอเตนสะสัจาวะเชนสะสดที่มีโหตุสะระทาบทที่เจ็ดบทสวดติลาตานาปานามาคาถาสุทังนะเมรัตนาภูตะวิสุทธิสารังสัง พุทธังนะเมรัตนาภูตะสารีรจิตตังธรรมังนะเมรัตนาภูตะวิสุทธิสารังสังฆนะัเมรัตนาภูตะสุสิลติตีเอตังนะเมติรัตนังรัตนะต,านาตะยะวะหังสัมมาสัมโมสาลิตะวัตวัตถุวิเศษภูตังอันโยยะยายุตะภูนะเยคะวะสะปะวะตัตังอสัศสุมิตรยมหิปิตเถวะยะถาติทันเทเอกลางวินาตทิตเลสามมะ สามภเวนะโลกเกกะทาจิจะจิเลนะจาปาตุภูตังคัมภีรายนานะวิสัยังอาติทุทัสสัทาาาท,าสทางวินอาติอาติทุทัสสัททางวินยุหีปันทิตาชาเนหิวิชัญญาลูปังโลกัมหิเกหิจิกะลับกะทาจุปะัพนิยังเกสันจิสุถุวิธ,ธิตังคุณกา,ายะตายะนามิหิเยวชนะตายะสุวิสะ สุตามปีสมุปัสตังอะมาณาสีสู่ทะปะสัสสะทะทานนางปุญญาธิกานะมะสะมุตตะมะพุณนะภูมังทุกขปะปมุจจะนะมุขสะสารนังคตานางปูชาและเหตุสุปัลมะมัภิปูชะเนยยางนิพานะสันธิกิริยายุยปัสสันยุปะนิสะยะถังสัมมากิเลสะมะละโสทานิสิทธิยาจะสาธุขิอัตตะกุสะเลหุปะเสวะดิยัง ปานีหิจาปีสะน,นังคามานิยะเมวะตัสมาหิตังติรัตนังรัตนณตะละตัสตันนตตตส,ตสมาหิตังติรัตน,นังสาระนาคตัมหละลัติทิวังคนานเนสุขามะสะมานาปูเชมาจาปิสัสสตังสุปัสสนาจิตาตถานุปาจาริต ตถานนปาลิจริยาสธารตาจับุญเยนะตถาสุกเตนะสุขิภเวมุเตเชนะตัสาาสถาปิสุวะที่โหตุโยเจทาธรรมวินายามหิปมาณปุโตโลกุตตลาบิสมโยนิยโยตสุโพชังตัสโสป,ปนิสัยาจะยายะยะจะยายะอยัมปีโหตุวัตุตเยปริจิตโตสุป,ปัสสาทกาโลบทที่8นามกาสิธิคาถาโย จากขุมาโมห์มาลาประกาศโถสามังว oh, ่าพุโตสุขะโตวิมุโตมลรสสปัสสาวินิโมจยันโตปาเปสิเขมังชนะตังวินเนยังพุทธังวัลันตังศิลาสานามีโลกาสานัฏจะวินายะกัจจะตันเตชะสะเตชะยสิทธิของตุสัพันตรายาจวินาสเมนตุทโมทโชโยวิยะตัสสะสันทุ ทเสสีโลกะสะวิสุทธิมาคังนิยานิโกธรรมธาทาลาสะทารีสาตาวโหสันติกาโลสุจินโนธรรมมังวัลันตังศีลสนานมามิโมหะป,ปะทาลังอุปาสันตะทาหังตันเตชะสะเตชะเยสิตีผนตุสะปันตลายาจะวินาสะเมนตุสัตธรรมเสนาสุขตานุโคโยโลกะสะปะปูปะกิเลสะเชตาสันเตโยจยังสตินิโยชะโกจะ สว่าขาตะธรรมังวิธีต่างกัโรติสังฆังวลันตังศิลสานมามีพุทธานุพุทธังสัมมาสีลาทิิทิงตันเตชะสัติชะยสิทธิขตูสัพันตลายาจวินสัมเณตุบทที่เก้าบทส่วนนโมกัตถากะนโมการอัตถากะคาถานโมอรหะโตสัมมาสัพพุทธะไมเหตสีโนนโมอุตตมะธรรมะสสว่าขาตะเสวะเตนิธานโมมหาสังฆะสาปีวิสุทธาสีแหละ ลาทิทิโนโอมะโมโอมัตายาลาทัสลาตนาตยาสสะทุกังมะนะณโมโอมะกาติตัสสะตัสสะวัตถุตายาสะปินะโมกาลปะภาเวนะวิคันฉันตุอุปทวานะโมกาลานุภาเวนะสุวัธิโหตุสัพภทานะโมกาลาสะเตเชนะวิธิมหิโหมิเตชวา บทที่1 0บทสวดมหาสมัยสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสมัยังพระกวาสักเกสูวิหารตีกับปีละวัตุสมิมหาวันีมหาตาพิกุสังเคนะสติงปัจ,จมเตหิพิกุสกตเตหิสภเเหวะละหาันเตหิทสัสหิจัลกาตาตูหิเทวตายเยฟุเยนะสนิปติตาหนติพระกวันตังทัสสะนายาพิกุสังคันจอัตโกจตุนังสุทาวาสกายการัง เทวานางเอตัถะโหสิอายังโหพังกวาสเกสุมิหะลติกับปีละวัตุสมีมหาวัณีมหาตาพิฆุสังเกตนะสัตทิงประจัมาเตหิพิฆุดสเตหิสับเพเหวะอรหันเตหิท่าสหิตาโลกะทาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตา ผนติภควันตังทัสสนายาภิกขุสังคัญจะยันนุนะมยังปิเยนะภะควาเตนุปัสสังกามยามาอุปัสสังกามิตวะภะควาโตสันติเกปเจกะหาถาภาเสยามาติอัตโกตาเทวตาเสยถาปีนามาภโลวาปุริโสสัมมิจิตังวะภาหังปัสสะเลยยาปัสสะลิตังวะภาหังสัมมิเชยยาเอวามีวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภะควาโตปุระโตปัตุระหังสุอัตโกตาเทวตาภะควันตังพิวัติตะวะเอกามันตังอัลังสุเอกามันตังทิตาโขเอกาเทวตาภะควาโตสันติเกอีมังคาตัง อภาสิมหาสมโยปวันสมิงเทวกายาสมักตาอคติมหาอิมังธรรมสมัยยังตากีตาเยวะอลาชิตาสังคาเตอหัวอ布拉เทวตาปะวะโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิตันตระพิกโวะสะมาทังสุจิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุสาราทิวเนตานิคาเหตวอินเทียานิละขันติปันทิตาเตอหัวอ布拉เทวตาปะวะโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเชตวะคีรังเชตวะปาลีคังอินทักคีรังโอหะจัมมิชาเตจัลันติ สุทาวิมาลาจักคูมาตาสุทันตาสุสุนาคาติอโคอัตโคอัปลาเทวตาภะวัโตสันติเกอีมังคาทังอภาสิเยเกจิพุตังสันนาคาตาเสนาเตคามิสัตติอปายะภูมิปะหายะมนุสังเทหังเทวกายังปะลิปูเลสันติติอัตโคเพระกวาพิคุอามันเตสีเยปุยเนนะพิฆเวทัสสะสุโลกะทาตุสุเทวตาสันนิปติตาหุนติตาทาคาตังทัสสานายาพิคุสังคันจะเยปิเตพิฆเว อาเหสุงอัจิตะมาทานางอรหันตโตส,ส,ส,สัมมาสัมพุทธาเตสัมปีพระกวันตานงางเอตาปรมาเยวาเทวตาสันนิปฏิตาอาเหสุกเสย ยะถาปีไมหังเอตาลหิเยปิเตปิพิเวภวิสันติอานาค้าตามัานังหลันโตสมมาสัมพุทธเตสัมปีภวันตานังเอตาปะละมาเยวะเทวิตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยถาปีไมหังเอตาลหิอาจิคิสสะสามีพิกเวเทวกายานังนามานิกิตายิสามีพิกเวเทวกายานังนามานิเทศิสะสามีพิกเวเทวกายานังนามานิตังสุนทาสาธุกังมานาสิกาโลท้า พาสีสาสามีติเอวัมพันเตติโคเตพิ่ผู้พากว่าโตปัจจโสสงภควาเอตัทววจะสิโลกัมนุกาสามียทาพูมมาตักสิตายีสิตาคิดีข้าพลังปะหิตตาสมาหิตาปูทุสิงหาวะสลีนาโลมาหังสัมปีสัพพุโนโอตาตัมมานาสาสุตาวิปัสสนามนาวิลาภิญโยปัจจสดียะตวาวันิกาปีลาภะเทเวตตวามันตยิสัาสาวกเกิสาสนีรตติวะกายาปิกตตาเตวิชาณตาปิกโวเตจัตตาปะมะกลุงสุตวะพุทธศาสานังเตสัมปรตุลักขุยนาอัมนุสานะทัสสศนังอเป สัตตมัทคุงสหัสสังอาทสตลิงสตังเอเกสหัสสันนาอมนุสานะมัทสุงอาเปเกนันตมัทคุงทิสัสสภาภุต้าอาหงตจัสพังอภิญญาบ่าวว่ากิตวานาจักุมาตตัวอมตะยิสธาสาวเกสานีรเตเทวากายยาภิกตาเตวิชานาทาภิโยเยวะหังกิตายิสัมมิคิระหิอนุปวสโสสัตสหัสสา วายาขาพูมธมกุปิดละวัทวายที่มันโตชุติมันโตนะมันโตสิสวิงนุโมธรรมนาปิกมงพิกคุณนังสัมิติว่านางชาสหัสสายมาวัตยาขานันตตอวันนี้โนอิทิมันโตชุติมันโตนะมันโตวิสวิงนุโมธรรมนาปิกมงพิกคุณนังสัมิติว่านางสาสากิราติสาหัสสายขานันตต่วันนีโนอิทิมันโตชุติมันโตนะมันโตวัสิษนุโมธรรมนาปิกมงพิกคุณนังสัมิติว่านางอิเตเตโสลสันิราติสาหัสตายญานันตต่วันนีโนอิทิมันโตชุติมันโตนะมันโตส sino mo naman nabi ka mong pihunang kami tiwa ng kumilaw la sa kahiko may pula sa winesa ng kinyo ng sata sa hasang yaka ng pagirupa sa di kumilaw la sa kahiko so baka sa mga kulima sa tisang la sa sa huwa sa sa tingan na panang at mahala sa sa sito punta pita sa kawo ito na mamahabala to siti to naman ยาสัตย์นโมธัมนาปิกมงภิกุังสมิติวันนงทักินจติสังราชาวิรูละโหตปาสาสติกุมันธนาธิปติมหาราชายัสัิโสปุตปิตสภาวอินทนามาะปลาิทิมันโตชุติมันโตนมันโตสัติโมธัมนาปิกมงภิกุณังสมิติวันนงปาิมาจารสังราชาวิรูปะโภาสตินะคะนางิปติมหาราชายัสัิโสปุณปิตสภาวอินทนามาภะปลาิทิมันโตชุติมันโตนามันโตสัตยิจโมธทัมนาปิกขมงภิกุณังสมิติวันนาชงอุต นมามมหาบุรุษที่มันโตจุติมันโตนามโตเวสติโนโมดามนาบิกระมุน,น,มน,มนพ,มพี่กูนาสมิติวัฒน์นางมาจะที่สังราชาปูริมาที่สังทัตตะลัทธโธตะกนนะางวะกชิมเมนา,มวาวิรุปโกภเวโรตระลันที่สั่ง ปุตตะลังทิสังจัตตาโรเตมหาราชาสมันตาจัตุโลทิสัตันธรมนาสุวะนิกาปีลวัฒเวเตสัมยาวินนทศอากูวจนนิกาสัรรมยากุเทนทูเวเตปูเวปู้จัวิผูโตสหจัตอนุกรรมเจตโตจักินุกันตุนิคันทูจัปนาโทโอปะมโยจับเทวาสุโตจัมาตาลิจิตาเสโนจัคันทัพนโลราชาสโนสัพุอากุปจับสีโคเจวะติพภลุสุริยวะจัสายเตจัเยจัราชาโนคันทัปัสหราชุมิโมธมานาภิกขุงพิกุนังสัมปิฏิวนาอัถกุณังภาษานาคาเวสาราสหจ ha sa ya ti ya mo na sa tala kaya sa sino ay lawan ng po so baka sa miting wanang ng na sa sa halang titiba di sa pakiwisu ta sa sa tewa na panana itide sa namang abaya tata อะภะยันตทานาคาราชานมาสีสุปันนาโตเขมามากาสิพุทโธสันนาหาิวจาริอุปะวะหายันตานาคาสุปันนาสลานามากาสุปุตังจิตาวาชิราหเจนะสม,มุทังอสุราสิตาภาตลโลวาสาวะเสตอิธิมันโตเอสสินุมกาลกันชามหาทิสมาอสุรา ฐานะเวคาสเวปจิติสุจิติจะาปะหารโทมะนโมูจิสหะชาจ่าพระดิพุตานังสเพเวโลจนามักัสสนใหิตวะพระนิเศนังลาคูพัทามุปะขมุสัมยโยธนิพันธันเตภิกขุนังสัมพิติวะนังอาโปจะเทวะปัจวีตเตโชวายโยตัธามุวะลุนาวะลุนาเทวะสมุมยะสัสสหามิตากุณะกายกาอากุเทวะวิ ยาสัสินโนชาเสตเตชาแทรยาสพินันตวันนี้โนอิติมตโตชุติมตโตนาวมโตสัสินุโมธรรมนาปิกมุลพิภูนาตวิติวมนาเวนะทุจเตวาสาลิจ่าอาสมาจาตุะเอามาจาสุสจัรฐันสุปนิสาเทวะจันทรรมคุปุลกิตาสุเรสุเป็นสาเทวะสสุริยมาคุปุลกิตานคาคตานิปุลกิตวะอากุมันทะวราหากังวาโส เวนะทูจะเทวาชาลีจ่าอสมาจ่าทวยม aja สุเปสาเทวาจัธรรมคูปุรักิตาสุริยสุเปสาเทวาสุริยมคูปุรักิตานาขตานีปุรักิตวะอากูมันทะวะลาหะกัง วะวะสูนางวะสูวเสธโสสะโกปะคาบุรินตะโตท้าเสตเตจัตะกายะสเปนนันนันตะวันนี้โนอิติมันโตชุติมันโตนับมันโตวิสติโนมุธามนาปิกมงปิกุนางตะมติวะนนางอาถาครูสาวภูเทวชาลามะคีสิขาลิวะอริทกาจัโลชาจัอุมาบุภาธิภาสิโนวาลุนาสะธรรมาจัอาจุตจจะอนิจกาสู่เลยยาลุจิระอากูอากูวาสามนันเนศิโนท้าเสตเตจัตะกายะสเปนนันนันตะวันนี้โนอิติมันโตชุติมันโตนับมันโตวิสติโนมุธามนาปิกมงปิกุนางตะมติวะนนาง จะมานานมหาสัมนามนุษามนุษย์จุดสมาธิธาตุปุสิกาอาคูอาคูมนุปุสิกาอาถาคูหะรโยเทวาเยจะโลหิตวาสีโนบัลขามาห์บัลขาอาคูเทวายสัสสีโนทัศเตเตทัศกายสเพนนันตวดีโนอิทิมโตจุติมัโตน้มโตสัสสีโนโมทัมนาปิกามุปิกุณังตะป็ติวันังสุกาการุมหาลุนาอาคูเวคานัสสาสหาโอทาตะขยะหาปะโมขาปะโมขา อาคูเทวาวิจักขณาสัทธารมตาและขจารวิจักกาจายาสิโนฐานายังอาคาปัชุนุโยทิสะอภิวัสติทัเสเตทัะธากายาสเปนานันตวันนิโนอิติมันโตจุติมันโตวะนะมันโตเอสิสิโนโมุดามนาปิกามุปิคุนังสามิติวันังเขมียะตุทิตายามากาธกาจายาสิโนสัมพิทกาลามาเสตาจุตินะมาจารวะนิมานาติโนอาคูอาถหาคูเปเรนิมิตาทัเสเตทัะธากายาสเปนานันตวันนิโนอิติมันโตจุติมันโตวะนะมันโตเอสิสิโนโมุดามนาปิกามุงปิคุณังสามิต เตะเศรษเตเทวานิกายาสเพนานันตวานีโนยนามันว an, ัดเยนะอคัหนุเยจัดเยแต่ทีศาสหราบวชเจชาติมังคีลังโอคาตินะมนาสวรัตเขนองคาทาเขตโมคาตะลังนาคังจัาถังวัจเสิตาติตังสุพรมาบาลมโตจับุนตาอิติมตโตสหัสนากุมาลุติสาโสจาโสปะคัจมิติวนาสหัสสวาโลกาลังมหาพรามพิฏิทัติอุบปโนจุติมตโตพิสมากายุยัสสิโสท้าเสตหาอิสระอาคูปเจกวาสวัดิโนเตสัญจัมัะชโตอาคาหาลิโตปิรวาลิโตเตจสเพนปิกาเตสินเทเตเวสพามเกเม นะอภิกรรมีภาษากันนะคะสมาธิยังเค เอธาพันหัตธาพันธาธาลักเคนะพันธาปุทโธสมันตาปนิวาเิธามาหุมุจิทโกจิตนางอิติตาธามหาเศนุกันาเศนางอ่าเปสัยยิปานินาแตละมหาเจาะสลังตวันนภีระวังยถาปวุจกุลเมกุทมนัญโตสาวิชุกโกตถาโสดปจุทาวัตติสังคุโตอาศัยยังวเสตจจะสพังอภินยาววัคคิตรวันจะกุมงตะตัวมันติยุตตาสาวเกศาสนีะเตมาลาเสนาพิกตาเตวิชานาทาพิกาโวเตวจะอาตาปามะกะลุงสุตวะพุทธสัสสานังวิตาลคีหิปะกมุงเนสังโนมปีไสยุงสเพวิสีจั สังฆามาพยาติตายาสสีนุโมันติสาวุเตหิสาวเกเตชะเนสุตตติบทที่สิบเอ็ดบทสวดมังพลัสุตตังอเศวนาจาภาและนางปฏิทานันจาศเวนาปูชาจัปปชนียานางอิตมะคุลตมังปฏิรูปเทสาวโสจัปปุเพจจกะตากะตาปุญญาตาอัตาสัมมาปันิธิจะเอตมะคุลตมังพาหูสัจจันจสิปจัวินัโยจัสุสีกโกสุภาสิตาจะยาวาจัเอตมะคุลตมังมาตาปิตุปฐานนางปุตตะทาลัสสะสังโฆอนา กุลาจกรรมันตาเอตมังคลดุตมังนานจะธรรมจาริยาจะยาตะการนันจะสังฆโหอนาอะนะวชานิกรรมานิเอตมังคลดุตมังอารติวิรติปะปามชปานนันจะสัญญาโมอปามโทจะธรรมสุเอตมังคลดุตมังคารวะจะนิวาโตจะสันตุถีจะกาถังยุตากาเลนะธรรมสาวนังเอตมังคลดุตมังขันธีจะโสวะจะสตาสมานานันทัสนังกาเลนะธรรมะสะธรรมะ สากระชัยเอตมังคตมังตะโปจัปภามัจาริยจะเรยสัจจานะทัสนางนิพพานสันชิกิริยาจะเอตมังคตมังพุทธะโลกะธรรมหิจิตตังยัสสะนะกัมปติอโศกังวิระชังเขมังเอตมังคตมังเอตาทิสานิเกตวานะสัมพันธะมะปะราชิตาสัพพันธะโสถิงคันฉันติตันเตสังมังขลามุตตมันติ บทที่สิบสองบทสวดรัตนปผลิตยังกิจิวิตังอิทะวาหุลังวาสเกสุวายังรัตนัางปนิตังนโนสมังอธิตถาคาเตนะอิธัมปีพุทเทรัตนางปนิตังเอเตนะสเจนะสุวัติโหตุขายังวิลาคังอะมาตังวิปะนีตังยะทัชคาสักยมุนีสมาหิโตนะเตนะธรรมเณนะสัมาทิกิจิอิธัมปิธรรมเณรัตนางปนิตังเอเตนะสเจนะสุวัติโหตุ ยามพุทธ,ธาเศธโหปริวัตนาอีสุจริงสมาธิมานาตะลิกัญยามาหูสมาธินาเตนะธรรมเตนสโมนะวิชัยเอวิชตีอิธรรมปิธรรมเมระ,ะนังปณนิตังเอเตนะสเจนะสุวติโหตุเยบุคลาอัา อัฏฐสตังปสันธาจตารีเอตานิยุคานิโหติเตทักขิเนยาสุขตัสะสาวกาเอเตสุทินานิมหาาลานิอิธัมปีถังเกระทนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติหหตุเยสุป,ปะยุตามนัสาทันเหนะนิกามิโนโคตะ มะสาสะนมหิเตปติปตะอะมาตังวิไคหะละทามุทานิพุติพุชามนาอีธรรมปีสังเคลัตังปณิตังเอเตนะสจเจนะสุวัติโหนทุกีนางปุรานังนวังนาธิสพวังวิรัตจิตายะติเกภพระวสมิงเตคีนะพีชาอวิรูลหิฉันทานิพันติทีลายะถาปัน ยะถายัมปฏิโปอีธรรมปีสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุบทที่1 3บทสวดธรรมบทสหสวรรคัาตาหาเวชิตังเสยโยยาจายังกิอิตะลาปชาอาตตะทันตัสะโปส,สัสนิจังสัญญาตาจาริโน,โนเนวเทวนคันทโพนมามโลสหะผมุนาชิตังอาปาชิตังกะอิลาตถาลุปะสะ ชันตุโนบทที่14บส่ทสวดเกสาปุลตสูตรภาสีตะมิทางเตนะภะกวตาชาณาตาปัส,สตะอรหัตาสัมมาสัมพุทธะเทสัมพุทธะเทนะเอทาตุมเหมาอนุสาอนุสาเวนะมาปะลัมมาปะล,ลายมาอิติกิลายมาปามาิปาตะกะสัมปะทานีนะมาตะกะเหตุมานะยะขาเหนะมาอากา อาการลปะลิวิตเกนามาทิชิทิธินิชานาัติยามาพะพะลูปะตายะมาสัมโนโนคะลุยะธาตุมเมตุเมเหอัตนาวาชาเนยยาธาอิเมธมะกุสลายอิเมธมะสาวะชาอิเมธมาวินยุปะสันวินยุคะระหิตาอิเมธมะสมันตาสมาทินาอาหิตายะทุขายะสังวตันติอาธาตุเมเหปะชั เหยาธายะาตุมเหอัตนาวชานเยาทาอิเมธมากูสลาอิเมธมันอนาวช่าอ uh, hey, ah, ิเมธมาววนยูปสันถาอิเมธมาสมันตาสมาธินาหิตายาสุขายาสังวัตตันติอทาตุมนีเหอุปะสัมปะชาวิหะเลยยาถาติบทที่สิบห้าบทสวดอุปนิยตอุปะนียสูตรอุปนิยติชีวิตอะมะมะมะยูชลุปะนิตสันสันติตานาเอตัง พยังมณีเปหามาโนปุญญานิกะอิราทาสุขาวา,านิอุปนิยติชีวิตแต่บมะมะมะมายุฉลุปนิตสานสันติตาณะเอตังพระยังมณนนีเปหามาโนโลกามีสังปชาเหสันติเปโขโยทากายเยนะสังยะโมวาวาจายาอุทาเจตาสะตังตัสตาสะเปตสัสสะสุขายะโหติยังชีวามนโนปะก,กะโลติปุญญงังธรรมโมหเวลคติธรรมจาริงธรรมโมสุจิโนสุขามา,าวะ หาตี เอสานิสังโสธรรมเมสุจินเนนะทุขติคันชาติธรรมจารีสัพเพสังขาราอนิจติยถาปัญญาญาปสติอาทนิพินทติทุเกเอสัมมาโควิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุขติยาธาปัญญาญาปสติอาทนิพินทติทุเกเอสัมมาโควิสุทธิยาสัพเพธรรมานัตาติยถาปัญญายาปสติอาทนิพินทติทุเกเอสัมมาโควิสุทธิยาบทที่สิบหกบทสวดอาปนกัจชาโดอาปนกถจฐานะเมเกทุติยังอาหุตักิกาเอตตทัญ ยายเมทาวีตังคันเหยะอปันนากัรพะหุงเวสารนางยันติพภะตานิวานาณิจะอาลามะลูคาเจตยานิมะมนุษาพญาตันชิตาเนตังโฆสานังเขมังเนตังสารามุตมังเนตังสารามะคัมมะสัมภะทุขาปมุจติโยจะพุนทัน จธรรมันจะสังขันจะสันนังคาโตจะตาลีอริยสัจจานิสัมมาปัญญายาปสติทุกขังทุกขาสมุปาทังทุกขะส,สัจจะอติกะมังอริยจะอถังกิกังทุกขูปะสัมมาคามินางเอตังโขสนังเขมังเอตังสานามุตมังเอตังสานามะคัมมาสัมภะทุกขปะปมุจติบทที่1ิบบทสวดพระเทกะลตตะคาถา อตีตังนะนะานนวะคเมยังนะับปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่คนคำนึง่สงสิ่งที่ล่วงไปแล้วไม่คนเมื่อว่างสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะธา,า,ต,า,ต,าติตัมปะกินต,ตังอปัตจาอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอานแล้วไปแล้วและสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนะจะโยธรรมัง ตถาตถา,ตาวิปัสสติอสังหีหลาสังคุป,ปังตังวิธานาันุภลูหะเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนงันไม่อน,นแขระในธรรมนั้นได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนื้อให้ปูปรเธออาเชวะกิจจะมาตับบางโกชัญญาม,มาเนมะลนางสุเวพึงทำความเพียรเสร็จแล้ววันนี้ใครเราจะรู้ความตายในวันพุ่งนะฮีโนสังขาลเตนะมหาเสเนนะปัจจุนะเพราะว่าความผิดเพี้ยงกับปัจุราผู้มีเศนญญญาณนั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอวะลัตตะมะ ตันทีตังดังเวพัทเทกะละโตติสันโตอาจิคเตมูนิติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกะขาในกลางวันและกลางคืนนั้นแล้วว่าผู้มีลาติมจะเิญด้วยประการาชนีแลบทที่18บทสวดพินนะหะปัญจะเวกะคะนะปาทา,ชา,า,ามมชาลาธรมโมมหิฉลังอนตีตาเรามีความเจ็บเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะลุ่มพนความแก่ไปไม่ได้พยาทิธรมโมมหิพยาทิง อนาติตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะลุ้งพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ไปไม่ได้มรณะนรทำโมมหิมาณะนาอนาตีตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะลุ้งพ้นความตายไปไม่ได้สพเพหิเมปีเยหิมะยะมะนาเปหินานาพาววินาพาวเราจะลาเวนเป็นต่างๆ คือเราจะต้องพัดพาจากของละของเจริญใจทั้งหลายทั้งพวงกรรมสักโกมหิกรรมทายาโทกรรมโยนิกรรมพันธุกรรมปฏิสารนาเรามีกรรมเป็นของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นใดเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่เบื่องอาศัยอย่างกรรมังการิสามีกัลยาณังวาปาปะกังวาตสัทยาถาภวิสามีเราทากรรมในไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาคือเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสึกไปเอวังอเมอิอาพินถังปัจะเวกะคิดตพังแล้วทั้งหลายกวรพิารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทิด บทที่สิบเก้าบทสวดเทวตาอุยโยชนะคาถาทุกขปตาเจนิทุกขาพยาปตาเจนิพยาโสกปตาเจนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโนเอตตาวะจะอัมหิสัมปตังบุญญาสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพจัมมติติยาทานังทันตุสัตถายะสีลังละคันตุสัพเทวตาภาวนาพิระตาโหตุฆัณฑูปเทวตาคาถาสัพเพพุทธาปะระปตาปเจกันังเจกพะระตนาเจตเนะละกามดามิตะปโสบทที่สิบบทสวดเทวตาปันติธานาคาถาอหัรธรรมยัง ปันติทานาคาถาโยพาณามเสยาเทวตาสันติวิหารวะวิเนีถุเปคาเลพติคาเลตหิงตหิงตาธรรมะธานนนาภวันตุปิจิตาสดหิงกะโรนนาเตตามวิหารละมัจเรเตราจมัจจานาวการจารพิกโวสารามิกาทานาปฏิอุบาสกาขามาจเทสะนิขามาจอิสราสัมปะนภูตาสุขีตาภวันตุเตชาลาภูชายเยปิจอาธาสัมภวาสังเสตดชะตาภะอาทาโอปปาติกานิยานิการธรรมะบาลังปฏิจเตสัพเพปิทุคัสสะกะโรนตุสังขยังถาตุจีลังสตังธรรมโมธรรมะธาราชบุคลาสังโฆโหตุสมะโควะอัถยาเจหิตายาจั ลักขตุสธรรมโมสัมเพปีธรรมจาริโนวุทิงสัมปาปุเนยามะธรมอริยาปเวทิเตบทที่11สิบบทส่วนสัมภาปันติธนคถาคานธรรมยังปันติธนคถายโนามาเสป ok ุญญาสิธานิกัตันกะตัสยาณัฏยานิกตานิเมขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้เตสัญจาภาคิโนตูตตานาตาปะมานาการและแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วเยปิยา คุณนวันตาจะไม่หัางมาตาปิดาทายโยคือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีราดาและบิดาของเขาพระเจ้าเป็นต้นทิฐาเมจาปะยะทิฐาวัานเยมาชันตะเวลิโนโที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นแลสัตทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางสัตตาตินถันตินโลกัสมิงเตภูมมาจ,จตุโยนิกาแลมีเวนกันตั้งอยู่ใน,นโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสีปเจกะจตุโวกาลาสังสารันตาเพราะว่าพระเวมีขันห้าและขันหนึ่งและขันสี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ ยาตังเยปันธิทานมเมสัตว์เหลา่าใดทราบกันให้สมบูรณ์ของข้าพเจ้าแล้วนุโมทันตุเตสยังขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิดเยจีมังนับปะาชาน,นันติก็สัตว์เหลา่าใดย่อมไม่ทราบกันให้สมบูรณ์ของข้าพเจ้านิเทวาเตสังนิเวทยุงขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น มายาทินานาณ์ปุญญานานุโมทานาเหตุนาเพราะเหตุคือนุโมทนาบุญทั้งหลายที่้าพเจ้าให้แล้วสัพเพาตาสตัสท้าวหุตุขัตทั้งหลายจงอย่ามีเวนาเวลาสุขหาชิวินโนอยู่เป็นสุขเสมอเธอเขามาปะทันจะปะโปณตุและจงถึงทางอันเกษมเธอเต,เอเตสาสาสิชะ,ะ,ะตั้งสุภาขอความหมังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานนุภาพแห่งความเพียรและส่งแห่งการบูชาพระรัตนาตรัยด้วยการสัตยายบสดสนมพระสูตรพระประิศและพระคถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้านางสาวสมุทัทยยาประยงและครอบครัวขอให้พ้นจากทุกไปทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้านางสาวสมุทัทยยาประยงเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอถวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสัตยามนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาและโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้านางสาวสมุทัทยยาประยคงแล้วและ ครอบครัวและว,วัตถุมงคลพระก,กิ่งพลิยพินาโดยมูลนิธทีสมเด็จพระยาณสงวงวัดบวรนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทางที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคตขอจงเปียมด้วยอนุภาพแห่งพัพผลิตและค้ำมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธ์ุประการเทอรสาทุบุญกุศลของข้าพเจ้านางสาวสมนทัยแย้มประยงค์อันเกิดจากการส่วนมดเจริญจิตภาวนาะขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชา ขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตสาธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่านขอจงปอดปอดจ,จากราชภัยทั้งพวงพ้นจากความทุกข์ภัยพ้นจากความทุกข์กายทุกใจทั้งสิ้นประสบความสาเ,เร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชนะต่อไปสักดและมาทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมเนมื้อารสมบัติบริวารสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการวิพัสนากรรมฐานเกิดปัญญาญ,ญาและ,จะเจริญนุชจุดจุดในพิจารณใจทั้งสี่คืออายุวรรณะสุขะประลาเจริญขออนุโมนทนาบุญกับข้อครวยอดเศรษฐีทุกท